ตอนนี้ก็ใช้ให้กินอยู่เหมือนกัน
อันนี้2 เดือน
ก็2 เดือนก็ดูก็เต็มตานะครับ
จ้ะเพิ่งเอาหมูมาลงได้4-5 วัน
อันนี้อะไรให้กินบอกกันแล้ว
จ้ะอันนี้สตาร์ทเลย สตาร์ทตัวนี้เลยแล้วก็อีกคอกหนึ่ง
หนักได้ กินดี สุขภาพดีแข็งแรง ตามที่ใช้มา Dmolt Plus ก็ หมูไม่มีโรคแข็งแรงน้ำหนักได้เป็น3 เดือนเศษก็100 กว่ากิโล รับได้ ช่วยประหยัดเกษตรกรที่ใช้อย่างผมนี่ที่ใช้ก็ประทับใจ สวัสดีครับ ผมเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู ตอนนี้หมูที่ลงเลี้ยงก็ได้ประมาณ2 อาทิตย์ ลงเลี้ยงก็ใช้ Dmolt Plus ใช้แล้วดีครับหมูเติบโตดีต่อสู้กับโรคต้านทานโรคดีก็กินดี ที่ดี ส่วนคอกนี้ก็ประมาณ2 เดือนใช้ Dmolt Plus แล้วก็เติบโตดีหมูก็ได้น้ำหนักโตไว ขี้ดีกินอาหารดี ก่อนใช้ หมูไม่ได้น้ำหนักตามกำหนดพอใช้ Dmolt Plus แล้วก็ได้น้ำหนักตามกำหนด มีแต่ร้อยโลขึ้น100 โลขึ้น3 เดือนกว่า ตอนนี้ใช้ Dmolt Plus เปลี่ยนมาใช้ Dmolt Plus ก็ดีขึ้น ถูกใจ ถูกใจมากครับ ขอแนะนำเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูทุกคนนะครับหันมาใช้ Dmolt Plus นะครับ ผมใช้แล้วคุ้มค่า ได้น้ำหนัก โตเร็ว ตามกำหนด 3 เดือนเศษก็100 กว่ากิโลขอเชิญชวนนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูทุกท่านนะครับ